สวัสดีครับพบกับแนวทางหวยมาเลย์นะครับ วันนี้วัน พุธที่หนึ่งมีนาคมนะครับ มีมาเลย์มาเลย์ตามกันต่อครับ ก็ เดินไม่เดินก็ตามกันไปก่อนนะเพื่อมันมานะครับ ขอให้โชคดีแล้วกัน วันนี้ ก็จัดตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ เด่น แปดสิบ ครับมากับ หนึ่ง เจ็ด สาม หก นะครับ แปด มาครับ แปดสิบ ครับ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสาม แปดหก ศูนย์มาศูนย์หนึ่งครับศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์หกหลักร้อยนะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ สามตัวก็เจ็ดแปดศูนย์ครับเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดสาม เจ็ดแปดหก เจ็ดแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ เจ็ดศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์หกนะครับเน้นไปที่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่ง สามตัวชุดเน้นก็เจ็ดแปดศูนย์ครับเจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์หนึ่ง สำหรับแนวทางหวยมาเลย์วันนี้นะครับใครชอบก็ตามครับไม่ชอบก็ผ่านครับขอให้โชคดีสามตัวแตกครับ